ว้าว ภูเขาลูกนั้นสูงทีเดียว ฉันแน่ใจว่าต้องมีภูเขาที่สูงกว่านี้มากแท็บส์ สงสัยจังว่าภูเขาอะไรที่สูงที่สุดในโลก จริงด้วยแท็บส์เราจะไปหาคำตอบที่เทือกเขาหิมาลัย ฉันต้องมีปีกแล้วก็แขนจับ ยืนยัน ปีก แขนจับ เปิด Blippi Station Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้ว ไปหาภูเขาที่สูงที่สุดในโลกกันเถอะ
ยูฮู
สวัสดี ผมชื่อ Blippi ครับ และนี่คือแท็บส์เรากำลังหาภูเขาที่สูงที่สุดอยู่ครับ
ก็ลูกที่ฉันกำลังปีนอยู่นี่ไงหวัดดี ฉันชื่อเบ็ตตี้ ฉันเป็นเยติ เย ติ ฉันกำลังจะขึ้นไปบนยอดเขา หิมะที่นั่นอร่อยสุดยอดเลย งำแหวะ หิมะเก่าแบบนี้รสชาติไม่ได้เรื่องเลย
ผมไปด้วยนะครับ ผมอยากไปดูว่ายอดเขาที่สูงที่สุดนั้นเป็นยังไง
ได้เลยจ้ะ เตรียมพร้อมให้ดีล่ะ เพราะภูเขาลูกนี้สูงมาก ฮึบฮะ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 ฮึบ วุบวูฮู้ วู้น้ำแข็ง
เราอยู่สูงมากเลย แล้วก็หนาวมากด้วย ขอบใจนะแท็บโกโก้ร้อนของโปรด ว้า
หิมะถล่ม
ว
วู้
จับได้แล้ว
เฮ้ย รอดไป
เกือบไปแล้วนะเนี่ย โอ้ยอดเขาอยู่ตรงนั้น เย้ เราทำสำเร็จ โอ้ว้าวตรงนี้ลมแรงจัง
จับได้แล้ว Blippi
แล้วภูเขาลูกนี้ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
มันคือหิมาลายา โอ้ภาษาของเธอคือยอดเขาเอเวอเรสต์จ้ะ
ใช่แล้วแท็บ ฉันได้คำตอบสำหรับคำถามของฉันแล้ว ภูเขาอะไรที่สูงที่สุดในโลก คำตอบคือยอดเขาเอเวอเรสต์นั่นเอง มันสูงถึง 8,849 เมตรเลยล่ะ อัปโหลดคำตอบเลยแท็บ
แล้วหิมะบนนี้ยังแสนอร่อย <laughs> กินมากไปหน่อย <laughs>
ขอให้อร่อยกับหิมะนะครับ ลาก่อนครับ เยติเบ็ตตี้
บายบาย Blippi